ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เรืองไกรเล่นใหญ่ขุดกุข่มทรัพย์วิษณุยื่นปปชตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและรายได้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับวิษณุได้รับการแต่งตั้งมาเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อออกมาแบบนี้นะครับคุณเรืองไกรเองนะครับก็ไม่อยู่นิ่งเฉยและทำการนะครับตรวจสอบนะครับขุดกุขุมทรัพย์ของวิษณุนะครับและก็ยื่นให้ปปชตรวจสอบ ซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ยื่นแบบนี้นะครับคุณเรืองไกรเองก็น่าจะมีข้อมูลพอสมควรและที่สำคัญนะครับผมเชื่อว่าเมื่อเราอยู่ในยุคของโลกโซเชียลอยู่ในยุคของโลกออนไลน์นะครับการส่งให้ข้อมูล การหาข้อมูลหลักฐานไม่ใช่เรื่องนะครับยากอีกต่อไปนะครับเพราะแน่นอนครับว่าคนเรามีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ ยิ่งเป็นคนที่มีคนที่รู้จักนะครับและออกสื่อบ่อยๆเนี่ยแน่นอนครับว่าประชาชนเองก็ต้องติดตามและหาข้อมูลและยิ่งถ้ามีแบบนี้นะครับคนที่ไม่ชอบก็พยายามที่จะส่งข้อมูลต่างๆให้เพื่อการตรวจสอบก็ต้องรอดูว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับเรืองไกรเล่นของใหญ่นะครับขุดกรุ นะครับสมบัติวิษณุส่งหนังสือขอให้ปปชตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและรายได้ที่ยื่นโดยถูกต้องหรือไม่เมื่อวันที่สี่มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนายเรืองไกรรีกิจวัฒนะเปิดเผยว่า ตนติดตามข่าวที่นายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่อยากเป็นรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินโดยกล่าวอ้างในทำนองที่ว่าไม่อยากจะยื่นบัญชีทรัพย์สินก็แปลกใจเพราะนายวิษณุเคยยื่นมาแล้วหลายครั้งในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีกรณีจึงเป็นเหตุให้ต้องย้อนไปดูบัญชีทรัพย์สินและรายได้ในครั้งก่อนก่อนรวมห้าครั้งและพบข้ออันควรขอให้ปปชตรวจสอบต่อไปตามข้อเท็จจริงดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งนายวิษณุได้ยื่นแสดงรายการทรัพย์สินต่อปปชกรณีเข้ารับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมสองห้าสี่แปดโดยแจ้งว่าตนเองมีทรัพย์สินรวมสุทธิจำนวน สิบเก้าล้านนะครับ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหกแปด ล้านบาทและแจ้งว่าคู่สมรสมีทรัพย์สินรวมสุทธินะครับจำนวน เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดห้า ล้านบาทรายละเอียดปปชทราบอยู่แล้วนั้น ข้อที่สองนายวิษณุได้ยื่นแสดงนะครับรายการบัญชีทรัพย์สินต่อปปชกรณีพ้นตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าสี่เก้า โดยแจ้งว่าตนเองมีทรัพย์สินรวมสุทธิจำนวนนะครับสิบเจ็ดนะครับล้านนะครับ แปดหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสองจุดหกเจ็ด ล้านบาทและแจ้งว่าคู่สมรสมีทรัพย์สินรวมสุทธิจำนวนนะครับสิบห้าล้านนะครับ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบห้าจุดสองศูนย์ บาทนะครับรายละเอียดปปชทราบอยู่แล้วนั้นก็คือคู่สมรสเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณนะครับเกือบห้าล้านนะครับตัวเองลดลงไปสองล้านนะครับข้อที่สามนายวิษณุได้ยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินต่อปปชกรณีนะพ้นจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี แล้วหนึ่งปีนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าห้าศูนย์ โดยแจ้งว่าตนเองมีทรัพย์สินสุทธิรวมจำนวน ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ หนึ่งแสนแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท และแจ้งว่าคู่สมรสมีทรัพย์สินรวมจำนวน สิบเก้า ล้าน สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาทนะครับ รายละเอียดปปชทราบอยู่แล้วนั้น ข้อที่สี่ นายวิษณุได้ยื่นบัญชีรายการทรัพย์สินต่อปปชกรณีเข้านะครับรับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองห้าห้าเจ็ด โดยแจ้งว่าตัวเองมีทรัพย์สินรวมสุทธิจำนวน เจ็ดสิบแปด ล้านนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสามจุดสามห้า บาท และแจ้งว่าคู่สมรสมีทรัพย์สินสุทธิรวม สามสิบแปด ล้าน เก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งหก บาท และแจ้งว่าตนเองมีรายได้ส่วนหนึ่งมาจากการเช่านะครับจำนวน ห้าแสน บาท และแจ้งว่าคู่สมรสมีรายได้ส่วนหนึ่งจากค่าเช่าจำนวน เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท รายละเอียดปปชทราบอยู่แล้วนั้น ข้อที่ห้า นายวิษณุได้ยื่นนะครับบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินต่อปปชกรณีพ้นตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองห้าหก โดยแจ้งว่าตนเองมีทรัพย์สินสุทธิรวม แปดสิบเอ็ด ล้านเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดห้า ล้านบาท และแจ้งว่าคู่สมรสมีทรัพย์สินสุทธิรวมจำนวนนะครับ สามสิบเจ็ด ล้านแปดแสนหกหมื่นสามพันแปดสิบเจ็ดจุดแปดหก บาท และแจ้งว่าตนเองมีรายได้ส่วนหนึ่งจากค่าเช่าที่ดินจำนวน หกหมื่น บาท ค่าลิขสิทธิ์จำนวน แปดหมื่น บาท ค่าบรรยายจำนวน หนึ่งแสน บาท และแจ้งว่าคู่สมรสมีรายได้ส่วนหนึ่งจากการให้เช่าที่ดินจำนวน หกแสน บาท ค่าขายไฟฟ้าจำนวน สองหมื่นหกพัน บาท รายละเอียดปปชทราบอยู่แล้วนั้น ข้อที่หกในการยื่นรายการแสดงบัญชีทรัพย์สินต่อปปชกรณีพ้นจากตำแหน่งรองนายกเมื่อวันที่ห้ากันยายนสองห้าหกดังกล่าว นายวิษณุเครืองามไม่ได้แจ้งข้อมูลการเสียภาษีเงินได้ระบุนิติบุคคลใดๆรายรอบปีภาษีที่ผ่านมาทั้งของตัวเองและทางของคู่สมรสมีรายได้พึงประเมินตามประมวลรัษฎากรมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บแปดเป็นจำนวนเท่าไหร่และกรณีไม่ได้ยื่นภงดเนื่องจากอะไรก็ไม่ได้ระบุเอาไว้รายละเอียดปปชทราบอยู่แล้วนั้น ข้อที่เจ็ดกรณีที่นายวิษณุแจ้งว่ามีรายละเอียดค่าบรรยายจำนวน หนึ่งแสน บาทนั้นขอให้ปปชตรวจสอบว่ารายได้ดังกล่าวได้มาในขณะเป็นรองนายกหรือไม่ได้มาจากที่ใดเป็นเงินได้นะครับตามประมวลรัษฎากรมาตรา สี่สิบ วงเล็บสองหรือไม่และเข้าลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งแปดเจ็ด ในส่วนของบัญญัติว่ารัฐมนตรีต้องไม่เป็นลูกจ้างของบุคคลใดหรือไม่และจะเป็นเหตุให้เกิดความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดนะครับเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วงเล็บห้าหรือไม่และจะทำให้ขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีสองปีตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บแปดหรือไม่ข้อที่แปดข้อเท็จจริงดังกล่าวข้างต้นหากเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับภาษีขอให้ส่งเรื่องไปยังกรมสรรพากรเพื่อดำเนินการต่อไปหากเป็นกรณีเกี่ยวกับคุณสมบัติรัฐมนตรีขอให้ส่งเรื่องไปยังกกตเพื่อดำเนินการต่อไป นายเรืองไกรกล่าวว่าในวันนี้ตนจึงส่งหนังสือทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส เพื่อขอให้ปปชเนี่ยทำการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและรายได้ของนายวิษณุเครืองาม ว่ามีการยื่นโดยถูกต้องครบถ้วนหรือไม่และได้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือไม่เอาละครับ งานนี้วิษณุงานเข้าอย่างหนักแน่นอนครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตให้ฟังครับ